สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มีคนมาหาอะไรอยู่ซื่อกันยังครับอะอะไรดีไปใช่นี่
มามาขอขอมาขอ
ฮะ
ขอมาเอาเอาเอาเงินเอาเงินน้ำเจ้าหั่นนะ
เอาเงินน้ำข่อย
อืม
อะไรแล้ว พี่น้องเงินมาดอนเนาะ แต่จ้าเคลื่อนข่อยสบจะขึ้นอย่างมา
มันก็ฮู บ่ได้ก็ฮู้จักอยู่ดอกลูกนี่เด้นี่นี่นี่เด้นี่เด้เฮือนเจ้า
จะจ้ากับข่อยสบ
มันก็ฮู้จักกับเจ้าอยู่ดอก
ข่อยชื่อจังได
ซื้อไปบ่จักซื้อจะมาไหนหนอ
ฮะ
ลงด่ะ
ชื่อจังได
บ่จักคือกัน
แม่นบ่ล่ะบ่าวหน่อยบ่แม่นบ่
เออซื้อซื้อน่ะบ่าวน้อยซื้อเจ้าหั่นลูกเอ้ย
บ่แม่น บ่แม่นแล้วจะจำคนผิดอะ
ซื้อซื้อบ่ลูกอีหยังหนอ
จะย่างมาได้ใส่อันนี้
มาคุยย่างขอยก็ย่างมาแต่คำแป้งพุ่นนะมันน้ำมันยังมาสิให้กูบ่หั่นนะ
มา เออเขาก็สิให้เจ้าหั่นแหละแต่น้อย
อ่าได้นั่งเอาไปเศร้านะนะ
แต่บ่กินบ่น้ำเขาจะให้
เอาไปเศร้า
แต่บ่กินบ่น้ำเขาจะให้เมียเขาเอามาให้ เออตั้งน้ำมาแล้วกินในน้ำเย็นเด้อ
นั่งนับกันนับให้กูได้หลายเลยตีเงินหัน
ใส่จอก
อ่านั่นเด้อนั่งเอาไปเศร้าเด้อนั่งเอาไปเศร้าหันใดกูจะได้เงินใบเศร้า
จะมาแต่คำแปลงผมบ่คือเจ้าเขาเห็นแต่ย่างขึ้นมา
อืมบ่ข่อยย่างข่อยก็ย่างมาแต่คำแป้งลูกข่อยไปอาบน้ำอยู่เทิงทามันหอน
โอ้จะไปน้ำอาบน้ำอยู่เซ่เหรอ
อ่าอ่านะบ่รุ่งบุญบันโคกม่วนบ่โป่งศพบางหนึ่งนี่
ม่วนก็ม่วนแต่ว่าบ่เห็นจะมาเนาะ
มีมีหยังน่ะงันลูก
ลำเลืองลำบกนั่นแหละ
เบิ่งตีนดำเดือกดำบกมันโคกทั้งนี้เถอะว่า
เออนี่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 
โตโตโตทั่วโลกจักคน
ตัวตลกโอ้สองสามคนพุ่นน่ะ
โตกงจักคน
ตัวกงบ่
โตกงหมอดำเดือก
ตัวกงนี่หมายความว่าจะตัวกง
สองสามคน
ผู้ร้ายเนาะเออผู้ร้าย
ลูกพ่อก็มีผู้เดียวบ่พอ
ฮะ
พ่อพญา
พ่อปะเนี่ย
อืม
อืม เดี๋ยวขอเอาน้ำให้เจ้ากินกันเด้อ
เออโตโตทั่วโลกก็มีหลายคนเป็นว่ามันก็มีหลายคน
แล้วมันแต่คำแปลงแล้ววะ รับไปอาบน้ำเอ้า
อยู่ใส่หน้าเงินใบเศร้านะ
อ่ะ โอ้จะไปอาบน้ำจะมีสบู่อยู่บ่
อืม
จะอาบจังไหนจะโต้นโลด
ต้นลงโดดนะ
หมดจะหมดเป็นอยู่บ่
เป็นอยู่เนาะอันได้ลูกนางเอกจะคนน้ำเดือก
นางเอกสองคน
คนนี้นางเอกก็มีสองคนนะมันจะเป็นหมอรับเนาะ
แม่นแหละ
ลูกพ่อก็มีผู้เดียวบ่พอ
พ่อ
พ่อพญาฮะ
จะคนจะว่าจะคนสัน
สองคนพ่อพ่อก็มีผู้เดียวเถอะว่า
เออก็ผู้เดียวหั่นแหละพ่อ
แม่ได้เหรอลูก
แม่ แม่ก็มีผู้เดียวคือกัน
โอ้ที่หันแม่ก็มีผู้เดียวเด้อเฮ้ยแม่พญา
เออ
เอามานะ เอาได้นั่งเอาไปเช้านะนะเอาไปเฉยๆ
โมมีเลยโมมีใบสาม ใบซิปอะไรอยู่
เอามามานั่งเอามานั่งเอามานั่งมาเออ
เอาพี่ขอแชร์น้องเอง โอ้บักกะลายมันหนึ่งขอจะให้
เอามาลูกเอามา
เดี๋ยวจะสิไปหัน
มานะลูกข่อยบ่ไปดอกลูกเอามามามาข่อยบ่ไปดอก
ฮะ เออถือกล่องกันนะเสียเงินให้เรา โอ้มาห่อเรือยังว่าหูจ้าเคลื่อนหูจ้าซาดนี่อีกเดียวนี่
เอามาลูกเอามา
ไปแต่ว่าลงสูงบางอย่างลงไปแหงบ่ได้นุ่งหยัง
โอ้ย่างลงไปบ่เลยนุ่งยางบ่จะ
บ่
บ่
คือบ่นุ่งแน่จะว่าอายเขาบ่
บ่ลูกข่อยบ่น่าอายนะข่อย
ยางลงไปบ่ได้นุ่งหยัง
โอ้
ลูกลายบ่หางเครื่องมันก็ลายดอกบ่รับเนาะ
ลองเต็ดเป็นทางเครื่องมึงจักบาทเอ้ยแต่คือบ่ท่ากระแปงแน่
บ่ลูกข่อยบ่ข่อยสิเป็นบ่รับเฮ้ย
เอาบ่กระแปง เอาบ่กระแปง
บ่ลูกข่อยบ่ท่านะ
นี่กระแปงเมียเขาก็มี
บ่เอามาลูกเงินหาข่อยซะ
แล้วก็น่ะจะบอกน้องๆอีก
ยังในธงหันยังเนี่ยนี่ก็ยังเอามา
ทงทงซื่อๆดอกลูกเอ้ย
นี่เสือกผ้านี่คือบ่เอาถิ่ม
บ่เอามาลูกเอามา เอามาเบิดฮะ
โอ้ย
อ่าโมเมนต์ใบเช้าเอาเว้ยบาทนี่
เอามาลูกเอาไปสิบหันได้เอาไปสิบหันเอามา
เดี๋ยวเขาจะหายจะตัวหน่อยเด้อ ยิ้ม
มานะข่อยอะไรเงินใบสิบสองใบหัน
ยิ้ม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 เออเขาจะให้เจ้าไอ้
มานะจะได้ใบสิบหันสองใบเอามาเอามา
ไอ้เราโดดได้มาชิบ
ยิ้มมากเด้อ
เออ
ยิ้มยิ้มก้อนมันจะไหนยิ้ม
ไอ้สองใบสิ
เออเดี๋ยวหายอีกจังอ่ะ
มามามาสองใบหัน
ตายเลย เอา รับเลยดิ
ฟ้าเอ้ยฟ้าถ่วมมกถ่วมกับยาแม่มามาดูมาขุดบอลมาดูมามา
อืมอะไรเบิดเนาะ
ยิ้มมากๆมาดียิ้มอุ้ย ว่าจะก็จ้าเพื่อนก่อน
จักจักอยู่เหรอ
ฮะ จะจ้าเสยหรอ
เออ
เออจะหนาวมาแบกเด้อเดี๋ยวเขาจะเอาน้ำเดี๋ยวกินเด้อ นี่จะลงไปอาบน้ำที่นี่บ่
อืม
เอามือน้ำมาอาบเพื่อนก่อนก็ได้
อ่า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  อ่าในลูกคอนเสิร์ตจะคนน้ำเดืองมันโคกหัน
คอนเสิร์ต
อืม
หัวกระไรคนเลย
มันก็หลายคนมันจะเป็นหมอลำเนาะ
นับเอาไปดิ
ลุงโตโทโรคกะทะอยู่บ่สิศพ
ถ้าบ่ท่ากันตลกแล้วเจ้าหัน
บ่
เจ้าท่าอยู่สิชม
เอามาลูกเอามามาเงินหัน
ดูคนยังมีลายอยู่ ดิ
ได้บ่เอาเบิ่งหันลูกได้อยู่บ่เบิ่ง
อี โอ
มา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 เดี๋ยวได้กำมือจ้ะแล้วมามา
้
บ่เอามาเอามาเบิดหัน บ
เอาดิเอา
่
โอ้ยมีเงาะอีกเนาะ เงาะพอดีนะ
ไปใช้ระบาดเนี่ย เอาก็ให้พ่อคนเลยติ
ให้เจ้าห้างให้เจ้ามีเด้อนางให้เจ้าร่ำให้เจ้ารวยเด้อลูกเด้อ
เออ เออ จื้อไว้เด้อเพื่อนขอยอยู่นี่เด้อ
เออ
เจ้าจักเสยเนาะ
อานาอานาบ่รุ่งบ่ดำเดืองข้ากะเสียได้เนาะหน้าหานข้ากะเสียแต่บ่หมอเนาะ
แต่คือว่าไปนี่น้องบุญน้องขนันมึงอย่านี่
ใช่
มีน้ำเหลืองระบุคุณ
นี่บ่บุญน้องขนันนี่บ่
เออ
เออลายบ่เด็กหน่อย
ฮะ
เด็กหน่อย
จะเย็นยังจะกินตับมันหรอ
อานาบ่รุ่งนุ่นบุญบุญน้องขนันมียังงั้น
มีน้ำบงเพชรน้องไม้
คนนี้กลับดำเดือง
จะชิย่างไปใช้ระบาดดิ
ไปแล้ว
เมื่อกำแพงเหรอ
ไปแล้ววันนี้
เนี่ยเราขึ้นมาอะไรใส่ มา
น่าจะใช่ที่
แล้วว่าเราไปอาบน้ำเนาะ
ว่าหาทุกอย่างลง
โอ้ อยากเรียกเรียกมาหาเพื่อนครับเออมึงนี่ ขอเงินใบสาวแน่ลูกลูกขอเงินใบสาวแน่
เอิ้นลูกนะเพิ่นเอิ้นนะ
แล้วก็กุดกุดอยู่เราเห็นไปถ่ายคลิปเขาอยู่หน่อยแต่ว่าเราบ่รู้จักซื้อ
จักชื่อแต่อันนั้น ลุงน้อยบ่
รู้จักซื้อแต่ มอหน่อย
เพิ่นเอิ้นลุงน้อยนะ
ใช้อีน้ำคิงบ่เห็นบ่
บ่
อีคิงบ่เห็น
เออ
ย่างไปเลยแล้วย่างไปถูกแล้วแล้วย่างไปทำแปดสูงสุดเรามาหอดแต่บ้านเท่าเนาะ ถ้าย่างมาแต่
บ่คนของข้างนั้นเราบ่ค่อยไปนะทาง
ทางมึงเนี่ยบ่ค่อยไป แล้วก็จะย่างหอดบ้านแล้วก็ไปพุ่นเด้อ
หอดบ้านเฮาแล้วก็ไว้กลับทางนั้น
ไว้กลับไปแทคำแปล
เขตเราเด้
<laughs> เขียนแล้วพี่น้อง
เขตเราอยู่แถว
อ้าวบ่คืนว่าเพิ่นสิมาเนาะ ตะแกดพี่น้องนักเลงวัยสาวเนาะ
เราเรื่องวันนาเพิ่นสิมาอีกนะ
อะ
เพิ่นเคยแบบว่าอันนี้เพิ่นรู้จักแต่วันนาเพิ่นมาเพิ่นมาไม่เห็นวะ
อืม
ที่ไม่ใช่ไหมคะ
อยากได้แต่เงิน
ข้าวไปนี่แน่ข้าวนี่
อยากได้แต่เงินเออ อืม
สบายดีพี่น้องสบายดีพอมีพี่น้องเนาะ
เจ้าเห็นบ่ตะแกดมึงอย่าง
เห็น
ฮะ
เห็น
มามาเฮือนเจ้าเด้อ เห็นบ่น้องคิงบ่เห็นสับเนาะ น้องคิง บ่ออกมาเบิ่งสับน้องคิงเจ้าเห็นหยังอยู่ในเฮือนน้องคิงเจ้าบ่เห็นบ่ ตะแกดเพิ่นมาหน้าบ้านมึงอย่าง เห็นอยู่บ่ บ่ บ่เห็น ไอ้หนุ่มเห็นอยู่บ่ ฮะ
เห็นอยู่ในเรื่องขอยเห็นแต่เจ็บ
ฮะ
ขอยเห็นแต่เจ็บ
เห็นแล้วเต้นเต้นแน่ล่ะ
เห็นแล้วเพียงสิ
เต้นแน่ล่ะ อืม เต้นแน่ล่ะน้ำคิง ฮะ
เห็นนะ
เขิน เขินแล้ว
ใครว่าได้เขียนสิ
เบื้องหน้า หน้าตกเตียงนั่นหน้าสับ <laughs> นอนกลางคืนจะได้จะไปตกเตียงหมอนี่ จะบ่เห็นบ่เห็นบ่แต่แกะฮะคือยังจะมักเบิ่งอยู่คือยังจะเป็น เอฟ ซี เราอยู่บ่แต่คือบ่มาเบิ่งพอกระดื้อเบิ่งจะมาเบิ่งเนาะพอยังขาดถ่ายคลิป <laughs> เอาเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะ <laughs> แขกแขกบ่ได้รับเชิญพี่น้องเอ้ยมาเฮือนบางอย่างนี่บ่ดอนก็ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง